ทำประกันกับเราไว้นะครับ
โชคดี
เออ
จาก 40,000 บาทที่คุณทำประกันเราคืนให้คุณ 20,000 บาทครับ
ขอบ
ขอบคุณครับ เอาละ 20,000 บาทอยู่ตรงนี้และจาก3ตัวเลือกจะเหลือเพียง2ตัวเลือกครับ
น่ารักเชียว
ครับ
วันนี้มาถึงข้อ7แล้วล้างตาถือว่าล้างตาสำเร็จแต่จะได้เงินกลับบ้านหรือไม่อยู่ที่ข้อนี้แล้ว
เหลือหนึ่งก้อน
และข้อนี้คุณวางได้ช่องเดียว
ครับ
จะทำได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับหมวดคำถามข้อที่7ครับ รองเท้าหรือกางเกงยีนส์
รองเท้าเหรอ
รองเท้าดีกว่าไหม
รองเท้าเนาะ
กางเกงยีนดูแบบ
จริง
เยอะอะ
ๆรองเท้าแล้วกันครับ
ครับ
เลือกรองเท้านะครับเอาละหมวดรองเท้าเรามาดูกันครับ2ตัวเลือกในหมวดนี้มีอะไรบ้างครับ เยอรมนี และสหรัฐอเมริกา
ต้องแบรนด์หนึ่งอะแล้วก็
ตายแล้ว
ประเทศไหน ประเทศบ้านเกิด
ที่7ข้อสุดท้ายตัดสินกันเลยครับ พูม่ามีต้นกำเนิดจากประเทศใดเยอรมนีหรือสหรัฐอเมริกา60 วินาทีเพื่อเงิน 20,000 บาทเชิญเลยครับ
อืม ขอบีกัน
บอกพูเลยอ่ะ
จริง
พูม่า
พูม่าเป็นรูป เสือกระโดด
เสือ เสือพูม่า
เยอรมนีหรือสหรัฐอเมริกา
แต่ก็ดูเป็นเยอรมันนะ
ทำไม
เก็ตป่ะ
ขอความเห็น
feel แบบ จากัวอะไรเงี้ยโลโก้มันคล้ายๆแต่จากัวที่อยู่ที่เยอรมันบอกไม่รู้ อืม
คิดก่อน พูม่า พูม่าพูม่า
ไม่ใช่ภาษาไม่ใช่ภาษาไม่ใช่ไม่
<laughs> ไม่น่าจะใช่ไม่เกี่ยวกับภาษา
พูม่า
พูม่าพูม่า
10 วินาทีสุดท้ายครับ
ตามนั้นแหละ
เออเออเอออันนี้แหละ
หมดเวลาครับกลับเข้าประจำที่ คุณวางเงิน 20,000 บาทสุดท้ายที่เยอรมนีขอโทษนะครับวางแบบกล้าๆกลัวๆยังไงก็ไม่รู้ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆแล้ววางขอบแบบ คุณวางตรงกลางหน่อยก็ได้นะฮะ วางเหมือนไม่อยากวางอ่ะ
เสียว
ทำไมอ่ะเฉลยพร้อม
เฮ้ย เฮ้ยเร็วจัง
เอ้ย
เยอรมนีถูกต้องนะครับ 20,000 บาทเป็นของมีและโจหยิบมาเลยหยิบมาเลย
เหลือก้อนสุดท้าย
ยังได้เงินกลับไปถือว่าวันนี้มาล้างตาสำเร็จ
ครับ
พูม่าเป็นแบรนด์นะครับเสื้อผ้ารองเท้ากีฬา